แม้ไม่น่าพูดไว้ตอนคลิปนั้นเลย พูดแล้วก็ต้องทำนะ วันนี้เรามาอยู่กับ J35XS ของฟินแลนด์กันครับ เรามาเริ่มกันเลย J35 ในชีวิตจริงนะครับ เกิดขึ้นมาจากความต้องการของกองทัพอากาศสวีเดน ที่ต้องการเครื่องบินขับไล่แบบสกัดกั้น เพื่อป้องกันภัยอันตรายจากเครื่องบินทิ้งระเบิดของโซเวียตในยุคปี 1950 โดยในที่แรกนะครับเขาก็หันไปดูที่ F-104 Starfighter ของอเมริกา ซึ่งสวีเดนก็คงคิดว่า เออ ไม่น่า work กับประเทศกูแน่นอน เลยไปทาบทางให้บริษัท Saab เป็นผู้ดีไซน์เครื่องบินลำใหม่นี้ขึ้นมาครับ โดยเป้าหมายของดีไซน์แบบนี้นะครับ นั่นก็คือ 1. มันจะต้องบินทะลุกำแพงเสียงได้ และมันจะต้องมีความคล่องแคล่วที่ดี และหนึ่งในดีไซน์ที่เตะตาที่สุดในตอนนั้นนะครับ นั่นก็คือ Double Delta Wing โดยคุณจำดีไซน์ Delta Wing ของ MiG 21 ได้ไหมแต่แค่มันมี 2 อันอะซึ่งมันถือว่าเป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยแล้วก็แปลกตามากเลยครับในยุคนั้น โดยในการบินทดสอบนะครับในปี 1956 นั้น มันได้บินทะลุกำแพงเสียงไปถึง 1.7 มัคและมันได้ทะลุกำแพงเสียงไปที่ 2 มัคในปี 1959 และได้เริ่มเข้าประจำการในกองทัพอากาศสวีเดนในปี 1960 J35 Draken นะครับ ชื่อ Draken เนี่ยมันมี 2 ความหมายครับ แปลว่าว่าวหรือว่าแปลว่ามังกรก็ได้ครับ และมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าส่งออกชั้นดีจากสวีเดนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก ออสเตรีย โดยเฉพาะฟินแลนด์ครับ โดย J35X ครับ คือเวอร์ชั่นส่งออกให้กับต่างประเทศ โดย XD คือของเดนมาร์กนะครับ ส่วน XS คือของซัวมิ มันก็แปลว่าฟินแลนด์ในภาษาฟินแลนด์นั่นแหละครับ โดย J35XS เวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ มันก็คือ J35J ของสวีเดนนั่นแหละครับ ที่มีการติดระบบ IRST หรือว่า Infrared Search and Track ไว้ที่บริเวณใต้เครื่อง โดยเวอร์ชันในเกมนะครับ มันก็คือ J35 FS ซึ่งของจริงนะครับ มันจะติด missile R13M ไว้ แต่มันก็สามารถที่จะใช้ RB24J หรือว่า M9J แบบดั้งเดิมได้เหมือนกันครับ แต่ว่าในเกมมันไม่มีตัวเลือก R13M ให้ก็ไม่เป็นไรหรอก จากประวัติการใช้งานของ J35 ทุกชนิดครับ น่าเสียดายมากครับที่มันไม่เคยได้ถูกใช้งานอย่างเป็นจริงเป็นจังเลย และ J35 ลำสุดท้ายนะครับของกองทัพอากาศออสเตรียก็ถูกปลดประจำการในช่วงปี 2005 ครับ ส่วนเครื่องบินที่เราได้ในเกมนะครับคือ J35XS เครื่องบิน Jet Fighter สัญชาติฟินแลนด์ในสายวิจัยของสวีเดน rank ที่ 7 Battle Rating 10.7 โดยบอกก่อนเลยนะครับว่าผมยังไม่ได้ซื้อ J35 มา ที่เห็นอยู่นี่คือ ID ของเพื่อนผมที่ไปขอยืมมาแบบประนีประนอมครับ ไม่ได้บังคับอะไรเลย มาในส่วนของอุปกรณ์ที่มันได้นะครับ นักบินจะได้ CCIP สำหรับปืนใหญ่ของมัน แล้วก็จรวดของมันด้วยนะครับ และข้อดีของมันจาก J35 ลำอื่นๆนะครับก็คือมันมี counter measure ให้ครับ แต่น้อยซะเหลือเกินครับ ให้มาแค่ 12 ลูกเอง แล้วแถมยิงเป็นคู่ด้วยครับ ฉะนั้นถ้าคุณ run แค่ flare เดียวก็ยิงได้ 6 ครั้งครับ และอีกหนึ่งข้อเสียประจำ J35 เลยนะครับ ก็คือมันไม่มี RWR ให้เลยครับ ฉะนั้นคุณจะไม่รู้เลยครับว่าใครล็อกคุณอยู่ หรือว่าใครมองคุณอยู่ หรือว่ามี missile กำลังมาหาคุณหรือไม่ และคุณอยู่ใน rate 10.7 อ่ะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ โดน missile เรดาร์มาจากไหนก็ไม่รู้ตัวเลยครับ ในส่วนของ Radar Set ของมันครับ PS0 011 ถือว่าเป็นเรดาร์เซตหนึ่งที่ถือว่าธรรมดามากๆเลยครับ ระยะใช้งานจริงอยู่ที่ประมาณ 20 กิโล มีโหมด search แบบเดียว มี IFF มี BVR มี ACM โหมด และ missile บนเครื่องบินก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Radar Slaving ได้ด้วยครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็น Radar Search และ Track แบบธรรมดานั่นแหละครับ แต่คุณก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งครับในการค้นหาเป้าหมายด้วยอินฟราเรดด้วย IRST อย่าง A71H ครับ โดยมันเป็นระบบ IRST ครับที่ติดมาบริเวณใต้หัวเครื่อง ใช้สำหรับค้นหาเป้าหมายด้วยความร้อนครับ คือมันก็คล้ายๆกับหัว seeker บน missile นั่นแหละครับ แต่ว่าจะขึ้นโชว์เป็น radar scope เอา โดยกรอบสี่เหลี่ยมที่ขึ้นบน C scope นะครับก็มันก็คล้ายๆกับ Radar Contact บนเรดาร์ธรรมดานั่นแหละครับ แต่แค่เปลี่ยนจากสัญญาณเรดาร์ที่สะท้อนมาเป็นความร้อนจากท้ายเครื่องของศัตรูเรานะครับ ซึ่งเมื่อคุณล็อกด้วย IRST แล้วมันจะขึ้นคล้ายๆกับเรดาร์ทั่วไปเลยครับ แต่ว่ามันจะไม่บอกระยะ แล้วก็ไม่บอกความเร็วของเป้าหมายที่เราล็อกอยู่ ข้อดีของการล็อกแบบ IRST นะครับ นั่นก็คือมันจะไม่ขึ้นเตือนใน RWR เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ของ Radar Slaving ได้ มาในส่วนของอาวุธของ J35XS กันเลยครับ โดยปืนใหญ่อากาศของ J35XS นะครับ จะถูกตัดไป 1 กระบอก เหลือไว้แค่ปืนด้านขวานะครับ ซึ่งมันก็คือปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรอาคาร M55 ให้กระสุนมาทั้งหมด 120 นัดครับ กระสุนก็น้อย ออฟเซตไปทางขวาแถมเยอะด้วยนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเล็กน้อยครับ เพื่อทำความคุ้นชินกับปืนใหญ่อันนี้ และล่าสุดครับที่สวีเดนโดน buff มาในเรื่องของเครื่องบิน top tier ก็คือ belt กระสุนก็มีลูก tracer ให้แล้วครับน่าจะช่วยทำให้เล็งปืนได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มาในส่วนของ loadout ของมันกันเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปที่ missile อากาศสู่อากาศอย่าง RB24J ซึ่งมันก็คือ M9J หรือว่า M9P นั่นแหละครับ มีหัว seeker ที่เล็งจากด้านหลังหรือว่า rear aspect เท่านั้น สามารถเลี้ยวได้สูงสุด 20G แล้วก็มีระยะที่ปานกลางมากครับ แล้วก็สามารถต้าน flare ได้เล็กน้อยเป็นบางโอกาส ก็ถือว่าเป็น missile ที่ไม่เลวครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ และแถมคุณสามารถบรรทุกไปได้สูงสุดถึง 6 ลูกเลยทีเดียว นอกจากนี้ใน loadout ครับก็จะมีแค่drop tank แล้วก็จรวดแบบไม่นำวิถีทั้ง 2 แบบ ต่อไปมาในส่วนของประสิทธิภาพการบินและการใช้งานของมันกันเลยครับ โดยเครื่องยนต์ของมันครับ Svenska Flyg Motor RM64 ผมจะพูดชื่อมันแค่รอบเดียว โอเค ให้กำลังขับสูงสุดถึง 8,300 กิโลกรัม เมื่อใช้งานสันดาปท้าย ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่โคตรแรงเลย อารมณ์แบบจูน E85 แล้วใส่กล่อง Epcon นะครับ แต่ในเมื่อเครื่องมันแรงขนาดนี้ครับ ข้อเสียหลักๆของมันเลยก็คือ มันเป็นเครื่องที่โซยน้ำมันได้สุดยอดมากเลยครับ และน้ำมันในตัวถังของมันก็ถือว่ามีน้อยมากเลยครับ ให้มาแค่ 20 นาทีเอง ฉะนั้นในช่วงต้นเกมครับ ผมแนะนำให้ใช้ Afterburner Stage 1 มากกว่าครับ เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันกว่าเยอะเลย ถ้าบางคนสงสัยว่า Afterburner Stage 1 ทำยังไงก็เอาคันเร่งของคุณไว้ที่ 100 ครับ จากนั้นให้ดันลูกกลิ้งไป 1 หรือว่า 2 ครั้ง พอเครื่องบินมันเปิด Afterburner แล้วก็ให้สังเกตที่น้ำมันครับ มันจะไม่ลดเท่าตอนที่คุณใช้ Afterburner แบบเต็มประสิทธิภาพ แต่คุณก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ drop tank ซึ่งคุณจะต้องพกไป 2 ถัง ซึ่งคุณจะเสีย missile ไป 2 ลูก ซึ่งผมไม่แนะนำให้พก missile ไป 6 ลูกนั่นแหละครับ แล้วก็บินแบบประหยัดน้ำมันเอาดีกว่า และถึงแม้ว่าคุณจะไม่เปิดสันดาปท้ายนะครับ คุณก็สามารถที่จะร่อนเครื่องบินไปที่ความเร็ว 0.9 มัคได้ค่อนข้างง่ายครับ ก็ยังถือว่าเร็วพอสมควรครับ และเนื่องจากว่าเครื่องบินนั้นมันเป็นดีไซน์แบบ Double Delta Wing ฉะนั้นในการเลี้ยวแต่ละครั้งนะครับ คุณจะสูญเสียพลังงานไปเยอะมากเลย และในเมื่อมันใช้พลังงานในกับการเลี้ยวเยอะก็แปลว่ามันเลี้ยวได้ดีมากๆเลยครับในการเลี้ยวครั้งแรกๆ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันถือว่ามี AOA หรือว่ามุมปะทะที่ค่อนข้างสูงมากเลยครับ และประสิทธิภาพการควบคุมในความเร็วต่ำของมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ Draken นั้นโด่งดังในชีวิตจริงมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินลำแรกครับที่สามารถทำ Cobra Maneuver ได้ ฉะนั้นครับ Draken นั้นถือว่าเป็นเครื่องบินที่dogfight ได้น่ากลัวที่สุดแล้วในช่วง BR นี้ และเครื่องบินส่วนใหญ่จะแพ้คุณ และคุณก็จะแพ้เครื่องบินส่วนใหญ่ที่มีmissile เรดาร์เพราะว่าแน่นอนครับ คุณไม่มี RWR อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้น ฉะนั้นการใช้งานของมันที่ดีที่สุดก็คือเอาไป dogfight เนี่ยแหละครับ แล้วก็แน่นอนว่ามึงอย่าเอามันไป bomb ฐานนะ เสียของชิบหาย ถ้าคุณคิดจะเอาเครื่องบินลำนี้ไป bomb ฐานนะแล้วทำไมมึงไม่ซื้อลำอื่นอ่ะ ลองคิดดิ ใช่ ผมรู้ครับว่า J35 มันใช้ bomb ฐานได้ จรวดมันมากพอที่จะทำลายฐานได้ครับ แต่ว่าคุณจะซื้อเครื่อง fighter มาเพื่อ bomb ฐานเนี่ยนะ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชายรู้ครับว่า
บ้าหรือเปล่าวะชาย
gliding เกมเนี้ยมันยาก มันลำบากและมันนาน แต่ผมขอบอกเลยนะครับว่าการ gliding ด้วย bomb อ่ะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับทีมมึงชนะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะ ถ้ามึงชนะ มึงได้แต้มเยอะกว่า เยอะกว่าการที่มึงไป bomb ฐานฐานเดียวแล้วทีมมึงแพ้ แล้วผมบอกเลยนะ ถ้าคุณแค่ตั้งใจจะไป bomb ฐานเดียว คุณจะไม่ได้เหี้ยอะไรจากเกมนี้เลยเว้ย คุณจะไม่ได้ฝึกการ dogfight คุณจะไม่ได้ฝึกการรักษาพลังงานของตัวเองในระหว่างที่บิน การวางตำแหน่งเครื่องบินของคุณที่เหมาะสม หรือสำคัญที่สุดอะช่วยเพื่อนอะคนในทีมทุกวันเนี้ยแม่งก็โฟกัสแค่ว่าจะไป bomb ฐานให้ได้ พอไปแย่ง bomb ฐานแม่งก็ยิงมึงทิ้ง หรือบางคนแม่งหนักกว่าไอ้พวกเล่น F4S อะแม่งเอาระเบิด เอาจรวดมากะ bomb ฐาน แต่เสือกไม่พก missile มา แม่ง
เสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะ
เสียเส้นเสียสติไปหมดแล้วและ J35 นะครับ มันถือว่าเป็นเครื่องที่ perfect มาก ในการสอนคุณ dogfight ในเกมนี้นะครับ และที่พูดไปเมื่อกี้ก็ผมไม่ได้โกรธอะไรนะครับแม่งคนเถียงคุณในคอมเมนต์ไอ้สัสโดยรวมแล้วนะครับ J35 นั้นถือว่าเป็นเครื่องบินพรีเมียมที่คุ้มมากๆเลย ผมให้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องพรีเมียมที่ดีสุดในเกมซะด้วยซ้ำทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นน่ะหรอครับ แน่นอนว่าจะให้ไปสู้กับพวก 11.3 F4S หรือว่า MiG 23 ยังไงมันก็น่าจะแพ้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีmissile เรดาร์แต่ว่ามันคือเครื่องพรีเมียมที่เหมาะสำหรับทุกคนเลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เล่นเกมนี้มานานแล้วก็ถือว่าซื้อไปเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรมากครับ โอเค ยกเว้นกับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังอัพ crew ยังไม่เต็มครับ เพราะว่าเครื่องบินนั้นมันเลี้ยวได้ในแรง G ที่เยอะมากๆ ถ้าไม่ได้อัพนักบินเลยก็หน้ามืดได้ง่ายมากเลยครับ แต่ถ้าซื้อแพ็ค J35 มาอยู่แล้ว มันก็ให้ทองมาเอาไปอัพนักบินได้ครับ มาในส่วนของประสิทธิภาพการ landing ของ J35 กันเลยครับ โดยการ landing ของมันนะครับถือว่าอาจจะประหลาดแล้วก็ต้องใช้ความคุ้นชินเล็กน้อยครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยนั้น J35 มันไม่มีแผ่นหางครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องบิน Delta Wing และมันก็ไม่มีแผ่น flap ให้ครับ มีแค่aileron และ air brake ของมันก็ถือว่าเล็กครับ แต่ก็พอลดความเร็วได้นิดหน่อยครับ โดยความเร็วในการ landing ของคุณนะครับ ก็อาจจะเร็วนิดนึงครับ อาจจะมากกว่าประมาณ 350-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเมื่อเริ่มใกล้ถึงพื้นแล้วครับ คุณจะสังเกตว่ามันจะเริ่ม landing ยากขึ้นนิดหนึ่งแล้วเครื่องบินมันจะแบบยึกยือไปมา เป็นเพราะว่าปีกของมันนั้นมี ground effect ครับ แล้ว instructor ในเกมก็ต้องค่อยๆ คุมเครื่องบินให้นิ่งที่สุดนั่นแหละ เมื่อแตะพื้นแล้วนะครับ เครื่องบินมันก็มี drag shoe ให้ช่วยทำให้ระยะ landing ของคุณนั้นสั้นลงได้เยอะเลย แล้วก็เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยครับ บริเวณช่วงหางของเครื่องบินนั้นจะมีล้อมาให้อีกคู่หนึ่งครับ ไว้สำหรับป้องกันไม่ให้หางมันกระแทกพื้นหรือว่า tail slide นั่นแหละครับ ก็เอาไว้ประมาณนั้นครับสำหรับ J35XS สำหรับใครที่กำลังหาเครื่องบินมาปั่นสายวิจัยสวีเดนนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบินพรีเมียม rank 7แล้วคุณสามารถที่จะปั่นไปจนถึง Gripen ได้เลย ส่วนไอช่วงตรงกลางที่ผมไปบ่นอะไรงั้นก็ถ้ามันไปกระทบใครก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ ผมแค่หงุดหงิดตอนที่เก็บ footage เครื่องนี้อยู่แล้วก็อยากระบายมันมากเลย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Sun keeps shining and the wind keeps blowing, but the white blue sky.